มันสุดยอดขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม มาเลยครับท่านผู้ชมมันสุดๆแล้วครับ โอ้โห มาเลยครับมา โอ้โห ใครดูอยู่นะครับทำจิตทำใจกันมั่งนะดูเลยครับเนี่ยฮะสโจจะ โอ้ยดูนะครับ มันก็จะออกแร่ๆหน่อยสำหรับคนที่กินไม่แร่มากก็ไปย่างเพิ่มเห็นไหมครับสีมัน น้ำลายไหลโพดแล้วโพดแล้วดูเลยครับว่ามันสุดยอดขนาดไหน เราจะหั่นแบบนี้เลยนี่ฮะดูฮะดู จริงๆโอ้โห นะเราพร้อมแล้วดูน้ำจิ้มนะฮะดูน้ำจิ้มเราก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วฮะดูเนี่ย นี่ฮะเวลากินเราก็นี่เลยนะ เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยจุ่มลงไป อย่างเงี้ย ดูยกให้ดูเลยดูครับ ว่ามันสุดยอดขนาดไหน ว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย หรือจะราดลงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย ดูชัดๆเลยนะครับ